สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมีอายุ 32 แล้ว ยังไม่มีเมียเลยครับ แต่ก็เคยมีแฟนมาก่อนอยู่หลายคนเหมือนกัน ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ที่มีอยู่ในตอนนี้ก็แค่คบๆกันไป ผมทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่ง ก็ใหญ่พอสมควรครับ ผมเป็นหัวหน้าแผนก มีลูกน้องหลายคน หนึ่งในนั้นคือเพื่อนผมเอง คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย เมื่อ2 ปีก่อน เพื่อนผมมันตกงาน เพราะบริษัทที่มันทำงานเจ๊ง ผมเลยให้มันมาสมัครงานที่บริษัทผม อาศัยเส้นสายเล็กๆ ก็เลยได้งานมาเป็นลูกน้องอยู่ในแผนกผม เพื่อนผมคนนี้ชื่อว่าชัยครับ ชัยเพื่อนผมเพิ่งแต่งงานเมื่อปีกลายนี้เอง ในงานแต่งของชัย ผมก็ไปด้วย งานแต่งจัดขึ้นที่บ้านในต่างจังหวัด และในวันนั้นเอง ผมก็ได้พบได้รู้จักกับแม่ของชัย แม่เพื่อนผมอายุ 54 ปี แต่หน้าตารูปร่างสวนทางกับอายุมาก มองเผินๆ เหมือนคนอายุ 40 กว่าๆเอง ที่เป็นเช่นนี้ เพราะแม่ของชัยไม่ได้ทำงานหนัก อยู่บ้านเฉยๆ ส่วนพ่อของเพื่อนผมนั้นทำงานอยู่ต่างประเทศ ไปทำงานที่ญี่ปุ่นตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้ว ยังไม่ได้กลับมาเมืองไทยเลยสักครั้ง ส่งแค่เงินมาให้ใช้ เดือนเดือนหนึ่งก็เยอะอยู่พอสมควร เพื่อนผมมันเคยเล่าให้ฟังว่า แม่มันนั้นรักษาเนื้อรักษาตัวเองกินแต่อาหารบำรุง ทำสปาขัดผิวสารพัด เพราะเงินที่พ่อมันส่งมาแต่ละเดือนใช้จ่ายได้ไม่ขัดสน หลังๆ ผมได้ไปบ้านเพื่อนผมที่ต่างจังหวัดบ่อย เพราะเพื่อนผมมันชวนไปกินเหล้าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ บ้านเพื่อนผมอยู่แปดริ้วนี่เอง ไม่ไกลจากกรุงเทพนัก ใน1 เดือนมันจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดสักครั้งหนึ่ง แม่เพื่อนผมก็จะมาร่วมวงกินกับพวกผมเสมอ แต่กินไม่มากนะ แกจะเน้นทำกับแกล้มให้พวกผมกินกันซะมากกว่า ผมไปกินเหล้าบ่อยๆเข้า ก็สนิทกับแม่ของเพื่อนระดับหนึ่ง จนแม่เพื่อนได้ให้เบอร์โทรศัพท์กับผมไว้ เผื่อโทรคุยกัน บางทีแกก็โทรมาถามว่า วันหยุดที่จะถึงนี้ อยากกินอะไร แม่จะเตรียมจัดทำไว้ และบางทีก็โทรปรึกษาเรื่องราวต่างๆตามประสา จนมาวันหนึ่ง แม่เพื่อนโทรมาหาผม บอกว่า แม่เข้ามาทำเสริมสวยในเมือง แล้วไม่มีเพื่อนกินข้าวเที่ยง อยากให้ผมออกไปรับ และพาไปกินข้าวเที่ยงหน่อย ผมถามแกว่า จะให้ผมชวนเจ้าชัยไปด้วยไหม แกบอกให้ผมมาคนเดียว เดี๋ยวแม่จะพาไปธุระต่ออีก ผมก็เลยสั่งงานลูกน้องไว้ และบอกให้ทำงานกันไป ถ้าเย็นผมยังไม่กลับ ก็ให้เอางานวางไว้ที่โต๊ะ เดี๋ยวตอนเช้าผมจะมาตรวจ อ้อ ลืมบอกไป แม่เพื่อนผมมีชื่อว่านิดครับ ผมจะเรียกแกว่าแม่นิด เวลาเที่ยง ผมก็ขับรถออกมารับแม่เพื่อนที่ร้านเสริมสวย ที่อยู่ในห้าง ผมไปเดินรอแกที่หน้าร้าน พอแกเห็นผม แกก็เลยเดินออกมาหา ผมเห็นแม่นิด ผมนี่ยืนอึ้งเลยครับ วันนั้นแม่เพื่อนแต่งตัวได้เซ็กซี่มากๆ ใส่เสื้อสีขาวแบบบางๆ ทำให้มองเห็นเสื้อชั้นในสีดำลายลูกไม้ ส่วนกางเกง แม่ใส่กางเกงขาสั้นสีเทาอ่อนๆ แล้วมันก็เป็นเนื้อผ้าบางๆเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อว่า คนอายุ50กว่า ใส่กางเกงขาสั้นแล้ว จะดูดีได้ขนาดนี้ พอแกเดินมาใกล้ผม ผมได้กลิ่นน้ำหอม ทำให้ผมขนลุกซู่เลย แม่นิดเดินมาจับแขนผม และถามว่า เราจะกินข้าวเที่ยงกับอะไรดี ผมบอกแกไปว่า กินอะไรก็ได้ครับ เพราะตอนนี้ผมเหมือนโดนมนต์สะกด แกจะพาไปไหนก็ไปละครับ แกเอามือคล้องแขนผม และเดินพาผมไปยังร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งอยู่ในห้างนั่นแหละ แกเลือกนั่งโต๊ะที่เป็นห้องส่วนตัว มันเป็นโต๊ะที่ต้องนั่งกับพื้น เราก็สั่งอาหารมากินกัน และก็นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อย จนถึงเรื่องส่วนตัวของแก แกบอกว่า อยากให้เจ้าชัยเพื่อนผม มันมีลูกเร็วๆ แกอยากเลี้ยงหลาน เพราะอยู่บ้านคนเดียวมันเหงา แต่ก็ไม่เห็นจะมีวี่แววเลย ผมก็เลยถามถึงเรื่องสามีแก แกก็พูดแบบไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นัก แกบอกว่า สามีไปทำงานญี่ปุ่นนานมากแล้ว ก็ได้ส่งเงินมาอยู่หรอก แต่อย่างอื่นมันส่งมาไม่ได้นี่สิ ผมได้ฟังแล้วก็งง เลยถามว่า อย่างอื่นที่ว่านี้มันคืออะไรเหรอครับ แกก็ไม่ตอบ ได้แต่ยิ้มยิ้มหน้าแดง ในตอนนั้นผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ว่ามันคืออะไร จนผ่านไปเกือบ2 นาที ผมก็ต้องถึงบางอ้อ ว่าอย่างอื่นที่มันส่งมาไม่ได้คืออะไร ผมก็ได้แต่ขำอยู่คนเดียวในใจ จนเราทานข้าวกันเสร็จ แม่นิดก็เลยชวนผมไปดูหนังต่อ แกถามว่าที่ทำงานยุ่งไหมล่ะ ผมก็บอกไม่ยุ่งครับ เราก็เลยไปดูหนังกัน แม่นิดเป็นคนไปซื้อตั๋ว ส่วนผมไปซื้อขนมและน้ำ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แกไปซื้อตั๋วหนังเรื่องอะไร พอเสร็จเราก็เดินเข้าไปในโรงหนัง ซึ่งมันก็มืดแล้ว เพราะหนังเริ่มฉายและเขาก็ปิดไฟ ผมพยายามมองไปรอบที่เรานั่งในโรงหนัง ผมว่ามีคนดูประมาณ10 คนเห็นจะได้ และนั่งห่างกันมาก ผมกับแม่นิดนั่งอยู่ส่วนบนสุด และแถวนั้นมีเราแค่2 คน ถัดลงไปอีก5 แถวถึงจะมีอีก2 คน หนังที่ฉายมันเป็นหนังฝรั่งซับไทย ซึ่งดูๆไปสักพักก็มีฉากเลิฟซีน และมีหลายฉากมาก ผมสังเกตแม่นิด พอมีฉากเลิฟซีนแกก็จะนั่งขยุกขยิก แล้วก็เผลอเอามือมากำมือผมแน่นเลย ผมเลยถามแกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ แกก็ไม่ตอบ ได้แต่มองหน้าผม ผมคิดว่าแกคงมีอารมณ์ร่วมไปกับหนังแน่ๆ เพราะแกห่างจากสามีมาก็หลายสิบปีแล้ว ยิ่งมาเจอหนังแบบนี้อีก ผมก็เลยเอามืออีกข้างหนึ่งของผมไปจับที่ต้นขาแก แกก็หนีบหน้าขาเข้ากับลำตัว แต่ก็ไม่พูดอะไร นั่งดูหนังต่อ ผมก็ค่อยๆลูบไปลูบมา แบบเบาๆ แกเริ่มหายใจติดๆ และเริ่มมองหน้าผม ผมกระซิบถามว่า แม่นิดเป็นไงบ้างครับ แกบอกว่า แม่หายใจไม่ค่อยจะออก ไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้ว และแกก็เอามือมาลูบหัวผม และบอกว่า เราไปต่อกันที่อื่นกันดีกว่า ผมก็รีบลุกขึ้นและเดินออกจากโรงหนัง โดยไม่สนใจหนังเลย เราเดินมาถึงลานจอดรถ และเดินไปขึ้นรถกัน ขับรถออกมาจากตัวห้าง ตรงไปยังสถานที่ที่เราสามารถคุยกันแบบเงียบๆสองคนอย่างไม่เคอะเขินกันและกัน ผมไม่รู้นะ ว่าก่อนหน้านี้ แกจะไประบายออกกับใครที่ไหนยังไงหรือเปล่า รู้แต่เพียงว่า วันนั้นผมกับแกอยู่ด้วยกันแบบข้ามวันข้ามคืน จนผมไม่ได้ไปตรวจงานลูกน้อง ที่เอามากองค้างไว้ที่โต๊ะทำงานของผมถึง2 วัน หลังจากนั้นแกก็นัดให้ผมไปหา บางทีแกก็ลงมาหาผมที่กรุงเทพ เพื่อช่วยคลายเหงาอยู่ตลอดครับ